ทำถั่วเขียว หว่านถั่วเขียวบำรุงดินใช่ไหมแล้วมันได้เม็ดถั่วเขียวมา
เลยตอนอยู่ม.1 อ่ะ
แต่นี้เม็ดมันไม่สวยอะฮะก็ไปแม่เขาไปให้เถ้าแก่จะขายแล้วเถ้าแก่บอกไม่เอาอะไรไม่สวยแล้วก็เอ๊ะทำอะไรแล้วก็พอดี อะไรนะหมอเจคอบมั้ง
เอาลงแค่นั้นเอาครอบลง
ที่บอกว่าใช้ถั่วเขียวแทนสบู่อะไรเงี้ยฮะ เราก็เลยแบบลองปั่นใช้
กดเลยแต่ระวังตูด
แล้วหลัง ก็ใช้มาตลอด
รอบแรกแล้วก็ร่อน
ใจของพี่เจวันนั้น
ล้างแล้วทำก่อนจะทำ
อันนี้นี่ต้นตำรับเหรอ
ไม่ใช่ฮะของ
ต้นตำรับของเจคอบ
ใช่
เจคอบเอามาจากท่านคานธีท่านคานธีเอาไปใช้ตอนที่ประเทศอินเดียยากจนมากอ่ะเพราะว่า คือคนยากคนจนเนี่ย ถั่วนี่มันช่วยลดค่าใช้จ่าย เก็บไอ้เงินค่าสบู่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไปได้เลยผู้ชายจับผมด้วยนะ
ที่บ้านใช้ล้างจานด้วยค่ะ
ใช้ทุกอย่าง
มันเวลาที่เราล้างสบู่เนี่ยนะคะมือเราอะสังเกตได้เลยมือมันจะแห้ง แต่ถ้าล้างด้วยตัวนี้จะไม่แห้งเลย
หายมันเป็นติดเลย
เยี่ยมใช่
น่าจะนุ่ม
กลิ่นเขียวของเขาอะเป็นตัวขจัด
แปลกมากเลย
หนูอยากทำเป็น
มือที่เปื้อนจระบีซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยออก
ออก
ใช่ออกดีกว่าผงซักฟอก
พอดีที่บีบ
ขี้ไคลนะไอ้คราบขี้ไคลเด็กๆเล่นขี้โคลนที่แบบไอ้มันจับเวลาผงดินแล้วเราไม่ได้ขัดมันใช่ไหมเราจะใช้ไอ้หินขัดใช่ไหมถั่วเขียวเนี่ยขาวทันตาเห็นเลย ขาวทันตาเห็นเลยกับขนมต้ม
ก็ร่อน
เราจับมันขัดเทียบกันสองข้างนะคนละ
พี่คะแล้ว ตอนล้างอ่ะ ต้องล้าง
อ๋อใช่ใช่ล้างผมล้างแล้วก็ตากแดด อะไรนะฮะ ถั่วเขียวธรรมดาล้างหน่อย
อ๋อคือเวลาจะล้างเนี่ยนะจะใช้วิธีคือเอาน้ำใส่กระมังก่อนแล้วก็ยกสูงๆนิดนึงเพราะว่าเราไล่ฝุ่นเพราะว่าเราอยู่ในดินเนี่ยเราตากถั่วมันจะมีขี้ผงใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะซาวจนกว่าจะไม่มีเศษผงแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้ง
สัก3-4 แดดนะฮะแดด
หอมให้มันหอม
จนกว่าไม่งั้นจะปั่นไม่ได้ต้องให้มันแห้งจริงๆแล้วเราทำขายต้องล้างให้สะอาด
ใช่ แล้วก็ใช้แทนสบู่ได้เลยนี่ผู้เชี่ยวชาญใช้ที่พูด
ใช้แทนสบู่ มีพระที่ท่านเป็น เม็ดที่หัวเวลาท่านปลงผมทีเลือด
ใครอยากลองทานนะหยิบได้ ล้างหน้าได้เลยนะคะ
ใช้ส่วนนี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
ก็จะไปปั้นใหม่
เลือดไม่ออก เพราะว่าแผลมัน
อันนี้ใช้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช้ได้เลย
มันรักษาแผลที่ศีรษะ
ล้างหน้าก่อน
แต่อยากก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนชอบ
เคยใช้ดูดหนองนะคะ
ประสบการณ์
ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะใช้เปียก
บอกว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าใช้หน้าแก่
ฝี
เป็นฮอร์โมน
มันดูดหนองเร็วมากเลยค่ะ
เนียนเลยนะไปอาบไปล้างหน้า
หนองแห้งหมดเลย
แล้วเช้าไม่ล้างหน้า
สรุปว่ายังไม่ได้ล้างหน้า
เช้าไม่ล้างหน้า
มันเย็นมันดูดไง
พวกฝีโบราณเวลาแพทย์แผนโบราณนะฮะ เขาบอกเขียนว่าเอาถั่วมาตำนะถั่วเขียวแช่น้ำแล้วตำแล้วก็ใช้โปะฝีรักษาฝีอะฮะแล้วก็ใช่แล้วปรากฏว่ามันได้ผล เร็วฮะดีก็อย่างอื่นนะฮะ ก็
แล้ว
ประสบการณ์ที่ใช้
เวลาอาบน้ำใช้อย่างนี้เลย
ใช้อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็ล้างออก
ใช่ค่ะแล้วคุณจะเหมือนกับนั่นเลยค่ะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะมีมอยเจอไรเซอร์เวลาเราใช้
ผิวลื่นผิวลื่น
บางอย่างที่มันสบู่บางอย่าง
ลองไปล้างดูเลยก็ได้ค่ะ
มันจะลื่นๆอันนี้เหมือนกันเลยค่ะมันจะลื่น
แล้วโทษนะครับท่อน้ำไม่ตันท่อน้ำตัน
มันไม่ใช้ไม่เยอะอะค่ะ
ไม่ทำ
มันเป็นอินทรีย์ไม่ตัน
ไม่ตันก็ย่อยสลายใช่
มันก็โดนกินไปเรื่อย
ถ้าอยากจะจัดการที่ใช้น้ำ EM
ล้างห้องน้ำมันจะดับกลิ่นได้แล้วเราก็ล้างลงไปในท่อคือมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนไขมัน
ไขเหมือนสบู่
ใช้แล้วเหมือน
มันก็จะเหมือนกับเป็นล้างท่อไปใน
ผมใช้วิธีการเอาของใส่แล้วเอาครีมล้างใส่หน่อยมันจะเป็นฟองผสมกันแล้วล้าง
เพราะวันนี้จะไปประชุม
ต้องใช้ฟองเลย
แล้วก็
ไม่ใช่
เป็นฟอง
จะประชุมบ้าน
คือก่อนหน้านี้ผมก็กลัวสบู่นะกลัวสบู่แบบสบู่ใช้ล้างหน้าอะไรเงี้ยฮะพอมาเจอนี่ก็สบู่ก็ยังไม่ได้กลัว
โอ้ย
คือใช้นี่ก่อน
เต็มตัวเลย
คือมัน
หน้านี้เหมาะ
ใช่
เพราะว่าอากาศแห้งหน้าจะแตกแล้วใช้มันหน้ามันจะไม่แห้ง
ไม่ต้องใช้
บทใหม่ได้
นี่จริงก็ไม่ใช้สบู่นะเมื่อเช้าเนี่ยไม่ใช่ถั่วเขียวเนี่ยนะคะวันหนึ่งล้างหน้าหนเดียว
ก็ใช้อย่างนี้แหละ
แล้วมันจะล้างไงเอา
อ๋อดี
เอาใส่ลงไปแล้วก็น้ำใส่หน่อยแล้วก็ล้างเลยเกลี้ยง
แต่มันเปลืองหน่อยนะ
กว่าน้ำยาล้างจาน
แพงนะ
มันจะไม่มี
มีสปาแห่งหนึ่งในกรุงเทพอะเขามาโฆษณาว่าเนี่ยมีแบบขัดตัวด้วยสบู่
ใส
ที่มาจากเกาหลี
ต้องเกาหลีขอสักหน่อยนึงนะ
เกาหลีก็น่าจะเอาถั่วเขียวจากบ้านเรานี่แหละ ก็ส่ง
ลองนึกดูขนาดจระบีที่ติดมันอะมันก็ยังเกลี้ยง